สวัสดีครับ พบกับรายการเสือเสริฐมีดเดินป่ามีดเชฟมีดครัว วันนี้เสือมานำเสนอนะครับ งานสุดพริ้วนะครับ อารมณ์พริ้วไหวนะครับของมีดเดือยไก่ ซึ่งสร้างมาจากเหล็กแหนบนะครับผม ทรงสวยมากนะครับ มีทั้ง 8 นิ้วนะครับ มีทั้ง 9 นิ้วนะครับผม พร้อมนะครับเข้าสู่สนามนะครับผม เป็นมีดของชาวใต้นะครับผม ทรงสวยมากนะครับอ่อนไหวพลิ้วนะครับ ชมการทดสอบกันก่อนครับ ครับผม มีดเดือยไก่ทรงสวยมากนะครับผม8 นิ้วนะครับ8 นิ้วนิดๆมีทั้งหมด 5 เล่มนะครับผม สันก็อยู่ประมาณ6ถึง 7 มิลนะครับผม ตรงนี้ 8 นิ้วครึ่งนะครับ1 2 3 4 5นะครับ8 นิ้วครึ่ง นะครับ9 นิ้วนะครับผม นะครับ9 นิ้วนะครับมีอยู่ทั้งหมด5 เล่มนะครับ ด้าม6 นิ้วขึ้นนะครับผมสันก็ประมาณ8 มิลนะครับผม8 มิล 7 มิลนะครับผม ทรงสวยมากนะครับผม ความกว้างนะครับก็ประมาณ4 เซนนะครับผ้าใหญ่ก็4 เซนนิดๆนะครับผม สร้างจากเหล็กแหนบนะครับผมน้ำหนัก300 กรัมนะครับใหญ่ก็320 กรัมนะครับเพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับผม มีดเดือยไก่เป็นมีดที่มีความอันตรายสูงนะครับเนื่องจากคมที่โค้งนะครับเวลาฟันนะครับตรงปลายก็จะทำลายนะครับคมมีด9 นิ้วราคาเล่มละ750 บาท8 นิ้วกว่าๆราคาเล่มละ700 บาท สนใจติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ 0897560208 0897560208 ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามขอขอบคุณอย่างสูงครับ